นี่เห็ดตีนแกะพี่น้อง ข่อยสับ ข่อยเอามาสับละเอียดเด้อพี่น้อง มาสับ บ่ละเอียดปานใดดอกว่า นี่มาสับเอา อันนี้เห็ดลม แล้วก็เห็ดเปียเบลอเด้อพี่น้อง สับทุกอย่างสุกหมดเด้อพี่น้อง สุกหมด สุกคักๆ แน่ๆ นี่ สุกอีหลีอีหลอ อันนี้ผักพี่น้อง ข่อยใส่ผักแพว ใส่ผักแพว ใส่หอม ใส่ผักชีจีน แล้วก็สะระแหน่เนาะ ป้าปะนี้ มาปะนี้มายั่วยะ ขาดบ่ได้น้ำปลาแดกพี่น้อง พริก กระเทียม หอม ขั่วเอาซะก่อนพี่น้อง ขั่ว ขั่วให้มันหอม เบิ่งพี่น้อง เมนูแซ่บแซ่บเด้ เห็ดตีนแกะ ซุปก็ได้ ทอดใส่ไข่ก็แซ่บ แซ่บซุเห็ดละวะ สำหรับผู้มักเนาะ เอาให้ข่อยตำก่อนพี่น้อง ตำซื่อๆ ก็สิตำเป็นบ่ซุคนน่ะเนาะ <laughs> ว่าแต่เห็ด ยั่วแล้วพี่น้อง ยั่วแล้วตำใส่กัน เห็ดสามอย่างเนี่ยพี่น้อง เป็นยาได้นี่ เห็ดสามอย่าง กินเห็ดซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ยามเห็ดกินเห็ดดีๆ เด้ แล้วก็ยัดช่องฟรีซไว้ เกิดสงครามข่อยบ่ยากเด้พี่น้อง <laughs> ข่อยกินเห็ดในตู้ แม่นบ่ล่ะ มันสิรอดได้กินเห็ดบ่ เกิดสงครามนะ เพิ่นมั่นใจ เต็มตู้เลยพี่น้อง ตู้ถังน้ำแข็งบักใหญ่เด้ เห็ดข่อยยัดไว้ กินซุมื้อนี่ล่ะเห็ดน่ะ มันมักพี่น้องมัก ยั่วแล้วก็ เอ้า มันใส่ก่อนหมู่ล่ะ มันสิลืม <laughs> ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้บ่ใส่ยังดีเด้อพี่น้อง มันบ่ดีต่อสุขภาพเพิ่นว่า แต่ข่อยอดบ่ได้ดอก ฮู้อยู่แต่อดบ่ได้ กินคือเก่า ใส่ข้าวคั่วนำพี่น้อง ให้มันหอม ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆ ก็เลยใส่ คันคั่วเก่าบ่ใส่ดอก นี่คือเห็ดซุป ซุปเห็ด ซุปบ้านนอก บ้านนอก ซุปบ้านข่อย ซุปปลาท้ายเป็นจั่งซี้พี่น้อง น้ำปลา สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือว่า น้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดกต้มเองเห็นบ่นี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง หอมห่วยห่วย แต่โดนแล้วล่ะวะ ข่อยยอมเอา มันสิเบิด ขนาดยอมเด้นี่ <laughs> จั่วบ่ยอมส่ำใด แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าใส่ก่อนหมู่ผงชูรสนะ เพิ่นใส่ก่อนหมู่ เพิ่นสิลืมใส่รอบสอง มันคือแซ่บคักแท้ มันสิว่าแน่ <laughs> เอายั่วยั่วใส่กันพี่น้อง ง่ายๆ เด้ บ่ได้ใส่ป่น คันมีป่นใส่ป่นก็ได้ สู่บ้านข่อยเพิ่นใส่ป่นอยู่เด้อ แต่ว่าป่นบ่มี เฮ็ดหลายหลายอย่าง อันนี้เปียงข้าวขนาดเด้พี่น้อง ข้าวเหนียวกุ้ย ข้าวเจ้ากินกับผัก โอ้ย หอมข้าวคั่วน้ำลายแตกพี่น้อง เอาตามใจปากเจ้าของเด้อ สูตรบ่ตายตัว หมู่เจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอกเนาะ แต่บ้านเฮาบ่ได้เฮ็ดยาก บ้านเฮาซื้อกิน ไปซื้อนำพี่บัวพันธุ์พุ้นน่ะ พี่บัวหลวงพุ้น อ้ายเสน่ห์พุ้น ลาวเฮ็ดขาย ไปซื้อนำลาวเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยมันอยู่ไกล ข่อยบ่ได้ไปซื้อกินดอก <laughs> เฮ็ดเองหมดพี่น้องเอ้ย เมืองนอกเมืองนา ผักสามอย่างสี่อย่างใส่ลงไป มันหอมนำผักนี่แหละพี่น้อง ข่อยไปเล็มผักแพวอยู่สวนมา นี่ เอาใส่ไปบ้านๆ กินง่ายๆ พี่น้อง เอาตำใส่กัน ให้มันหอมผักแพวเข้ากับเห็ดนะ ยั่วยะ ยั่วยะ หอมข่อยบ่ พวกเจ้ากินออกบ่ ออกนอกจอบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาเบิ่งเนาะ กำลังใจให้กันนะพี่น้อง อีหลีเด้ เบิ่งกันเองนี่ล่ะเฮา <laughs> ขอบคุณเอฟซี ให้หมู่เจ้าร่ำๆ รวยๆ เด้อ มาเบิ่งข่อย อยู่ดีมีสุขเด้อ ร่ำรวย ผู้ใดหาผู้นั้นหมาน ผู้ใดบ่หาผู้นั้นบ่หมาน แม่นบ่ร่ำรวย คือข่อยล่ะไปหาเห็ดน่ะ ข่อยสิซิมให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ แซ่บบ่แซ่บ ว่ากัน แต่ว่าเป็นตาแซ่บอยู่เด้ คือบ่มีช้อนกลางล่ะ เอาช้อนขอบแล้วให้กินผู้เดียว มื้อนี้บ่ได้ไปฝากหมู่ดอก เอาแล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง ถ้าว่าอยากให้ส้มจักหน่อยบีบบักนาวหวดเนาะ ยามสิกินบีบบักนาวหวดเด้พี่น้อง เอาละบัดนี้ ขวดบัดนี้ หอมข้าวคั่ว น้ำมาขวดไป ขวดซอยกันพี่น้อง ร้อยพี่น้องจ๋า ซุปเห็ดตีนแกะ เปียหมูตง เห็ดนางไก่นั่นน่ะ กับเห็ดโล่มกับเห็ดเปียเบลอ รวมกันสามเห็ด เห็ดสามอย่างเป็นยาพะนะพี่น้อง มา มา ข้าวเหนียวกุ้ยบัดเนี่ย ข้าวเจ้าก็ดี ผักก็ตามมีตามเกิดพี่น้อง มา มากุ้ย มากุ้ย เฮ็ดใบ กุ้ยมื้อแลงข่อย มาเด้อ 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 ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า